ผู้ป่วยโควิดของเราเนี่ยอย่างที่ทราบกันก็คือสถาบันประสาทวิทยานะครับเป็นสถาบันเฉพาะทางทางด้านโรคสมองและโรคระบบประสาทไขสันหลังผู้ป่วยของเราเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนไข้โรคสมองผู้สูงอายุและภูมิคุ้มกันต่ำนะครับ เนื่องจากว่าเรามีการระบาดของโรค Covid19 ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ตอนนั้นเนี่ยได้รับคำบัญชาจากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการท่านปลัดและ ท่านอธิบดีกรมการแพทย์โดยสั่งการให้สถาบันหรือโรงพยาบาลในกรมการแพทย์สามารถรับผู้ป่วย Covid19 ให้ได้ ซึ่งวิกฤตนี้เนี่ยเป็นโอกาสของสถาบันประสาทวิทยาที่จะรับใช้ประชาชนอย่างแท้จริง เราก็เลยคุยกันในสถาบันเพื่อที่จะใช้โอกาสนี้ในการดูแลพ่อแม่พี่น้องผู้ป่วย Covid19 ในสถาบันของเราโดยเราแบ่งพื้นที่มีการประชุมในภายในโรงพยาบาลทั้งหมอทั้งพยาบาลเพราะตอนแรกเนี่ยก็กังวลเหมือนกันว่าเราจะรับได้ไหมเพราะว่าความสามารถพิเศษของสถาบันประสาทวิทยาก็รู้อยู่แล้วก็คือการดูแลผู้ป่วย สมองผู้ป่วยผู้สูงอายุและ ผู้ป่วยที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ ตรงนี้เนี่ยในการรับคนไข้ Covid19 ซึ่งเราทราบอยู่แล้วว่าเป็นคนไข้โรคติดเชื้อ เรากังวลเหมือนกันว่าถ้าคนไข้โรคติดเชื้อมาในสถาบันเราผู้ป่วยของเราเนี่ยจะมีภาวะติดเชื้อไหมเราก็เลยมีการสำรวจพื้นที่และเราได้ปิดตึกไป1ตึกและแยกผู้ป่วย Covid19 เนี่ยออกไปอีกตึกหนึ่งเพื่อที่จะรับ ผู้ป่วยกลุ่มนี้เข้ามาเพื่อไม่ให้ปะปนกับผู้ป่วยปกติที่สถาบันประสาทวิทยารับโดยการที่ เราได้สถานที่เสร็จเราก็ไป คุยกับทางหมอทางพยาบาลทางเจ้าหน้าที่ ว่าวิกฤตนี้เนี่ย ทุกคนคงต้องช่วยหรือว่ารับใช้ประชาชนในฐานะข้าราชการ กระทรวงสาธารณสุข